สร้างเด็กให้มีระเบียบวินัย พัฒนาคนให้เคารพตนเองและให้เกียรติผู้อื่น ดูแลให้เขารับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนสาธิตยานากาวา โรงเรียนไทยสไตล์ญี่ปุ่น ผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรม ทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ ห้องเรียน เอส เอ็ม ที พี เสริมภาษาญี่ปุ่น plus ภาษาอังกฤษ และภาษาที่สอง ผลสัมฤทธิ์ผลสอบ โอเน็ต สูงกว่าระดับชาติทุกสารวิชา อันดับหนึ่งในโรงเรียนสังกัดสช จังหวัดนครศรีธรรมราช ติดต่อกันเป็นเวลา ห้า ปี เปิดห้องเรียนพิเศษ วันเสาร์และอาทิตย์ เรียน ห้า สาระวิชาหลัก วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาญี่ปุ่น สนุกสนานกับทักษะชีวิตต่างๆ ที่ควรเรียนรู้ตามวัยน้องๆ รับสมัครแล้ววันนี้ห้องเรียนละ ยี่สิบห้า คน นักเรียนต่างจังหวัดสามารถมาพักที่โรงเรียนได้ สนใจโทรสมัครได้ทุกวันที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ไลน์ at ยานากาวา ดอท ที เอช Facebook โรงเรียนสาธิตยานากาวา